คุณหมอยิ่งรักคะคือจิมมี่เนี่ยคือแบบทำให้เหมือนของเด็กอายุประมาณสัก4-5 ขวบนะคะ
คุณหมอคะ ให้มันอุ้มๆเหมือนแก้มคุณหมอนะคะ ดิฉันเน้นใช้งานนะคะ
แก่ป่านนี้มีก็บุญแล้วค่ะยังจะเน้นใช้ง่ายเหรอคะเนี่ย
แก่อะไรกันคะ มึงก็ตามกูไปติดๆนะคะหมอค่ะ
นี่มึงปล้นธนาคารเหรอโถ่อีชาติชั่ว
อีสารเลว
พูดเหี้ยเลยว่ะ
อีดอก
สัตว์ มานิ่มนะมึงอะ
ไอ้เด็ก มึงยิงตำรวจทำไม มึงนี่แม่งหาเรื่องจริง
เฮ้ยเดี๋ยวยิงแม่งเลย
ยิงดิ ยิงดิ
อีพี่กูถูกยิง
กูโดนก่อนมึง ตกลง พวกเราจะปล้นบ้านประหลัด
แต่มันรวยมากเลยนะ มันมีเงินเป็นพันล้านเลย แล้วก็ยังมีเงินค่าสินสอดลูกสาวมันอีก100 กว่าล้าน
มันเป็นประหลาดเหรอ
มันไม่ได้เป็นประหลัด มันชื่อประหลัด
ฉันจะเป็นผู้นำในการปล้นครั้งนี้เอง อย่ายาก
จากที่มาดามให้หนูไปดูลาดราวเนี่ย นี่คือบ้านของไอ้ประหลัด เป็นบ้านชั้นเดียวหลังสีขาวอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ มันเป็นบ้านสองชั้น
หลังข้าง
คอนเซปต์ในการปล้นของฉันแต่ละครั้งก็คือ ทุกคนจะต้องสวย
สวย
ว่าตายแล้ว
คาตีนเลยเนี่ย
อีพริก
เอาออกทั้งปลายตีนไง
แต่มันเลื่อนเลื่อน